ผมก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่เหมือนกัน เขาไม่ได้เข้ามารู้ระบบหรือระเบียบที่แบบที่ผมทำอยู่ในทุกๆวันนะครับ ผมทำอะไรบ้าง แล้วผมใช้เวลากับเกมเยอะแค่ไหน ทุกวันนี้ผมแทบจะเล่นเกมวันละ 2-3 ชั่วโมงบางทีก็แค่นั้นเลยด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆ มันอยู่ในจุดที่เราซ้อมจนแบบว่า up level จนเต็มไปแล้วครับในการเล่นเกมก็เลยทำให้เราไม่ต้องเล่นเกมเยอะมากขนาดนั้น อีกมุมนึงจริง ๆ ก็เข้าใจนะครับผู้ใหญ่ที่เขายังมองตรงนั้นอยู่เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของแบบคนที่เล่นเกม มันก็มีแค่ไม่ถึง 10%ที่จะไปถึงแบบในหมวดหมู่ที่จะเป็นนักแข่ง เพราะฉะนั้นที่เหลือก็จะถูกมองว่าเป็นเด็กติดเกม แต่ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเขาจัดการกับการเล่นเกมยังไง แบบว่าน้องๆบางบ้านก็อาจจะเล่นเยอะเกินไปจริง ๆ จนแบบว่าขาดเรียนหรืออะไรเงี้ยอันนั้นมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจของผู้ปกครองด้วยบวกกับตัวเด็กด้วยที่บางทีเดี๋ยวนี้ก็จะชอบเอาคำว่า e-sport ไปอ้างกับที่บ้านเลยทำให้ มันแย่ไปใหญ่ครับ ที่แบบบอกว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยจริงๆเผลอๆอาจจะแบบอาจจะน้อยกว่า 10 ด้วยซ้ำคือเหมือนมันแบบว่าในแง่ของการแข่งขันคือมันคือการแข่งครับคือเขาก็ต้องดูกันที่ผลงาน มันก็ดีขึ้นครับแบบว่าในแง่ของแบบความชัดเจนในแต่ละปีแบบความที่เป็นนักแข่งคือเหมือนแบบ roadmap ในแต่ละปีอะไรเงี้ยเขาก็จะประกาศชัดเจนขึ้นว่าปีนี้เดี๋ยวจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรบ้างต่างจากเมื่อก่อนที่แบบว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าต่อไปจะเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรคือมันจะเป็นแค่แบบอยู่ๆเขาก็ประกาศออกมาเลย มันก็ทำให้คนที่เขาวางเป้าหมายอะไรเงี้ยมันก็จะชัดเจนมากขึ้นว่าโอเค ปีนี้เราจะต้องมีทัวร์นาเมนต์ไหนให้ลงแข่งบ้าง ก็รวมไปถึงกระแสตอบรับในวงการเกมในไทยอะไรเงี้ยก็คนก็ติดตามเยอะมาก นักแข่งแนวหน้าของไทยในแต่ละเกมแบบเกมอื่นๆ หรือแม้กระทั่งแบบทุกๆเกมก็ดูแบบก็จะมีฐานแฟนคลับอะไรที่โหเหนียวแน่นมาก ก็ดูแบบคนเขาก็ให้ความสนใจมากขึ้น แล้วก็เปิดรับมากขึ้นแบบบางทีเวลาผมไปแข่งที่งานน้องๆมางานก็จะมีคุณพ่อคุณแม่มาด้วย คือเหมือนมันก็ทำให้สร้างความเข้าใจในตรงนี้มากขึ้น ดูเป็นภาพที่ดีขึ้นมากๆครับ มีงานดีๆครับงาน THACCA SPLASH วันที่ 28-30 มิถุนายนนี้นะครับ ก็จะเชิญชวนเหล่าเกมเมอร์ทุกๆคนเลยครับ ให้ได้เข้ามามีส่วนหรือแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการ e-sport หรือแบบเป็นนักแข่งหรืออาชีพต่างๆใน e-sport เนี่ยงาน THACCA SPLASH ก็จะมี เกมหรืออะไรให้เราได้ฝึกฝนหรือแบบได้ลองมากมายครับ ก็ขอเรียนเชิญถ้าใครว่างนะครับ